สถาบันวิจัยและพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติ องค์การมหาชน และมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจ Memorandums of Understanding ความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอก เพื่อช่วยยกระดับและพัฒนาบุคลากรในด้านระบบการศึกษา การเรียนการสอน การวิจัย และการบริการวิชาการ พร้อมเป็นแนวทางในการพัฒนาขีดความสามารถให้แก่คณาจารย์ บุคลากร และนิสิตนักศึกษา เพื่อสามารถนำไปปฏิบัติงานได้จริง รวมถึงสร้างความเข้มแข็งในอุตสาหกรรมอัญมณีและเครื่องประดับไทยให้เป็นระบบสากล โดยเตรียมจัดกิจกรรมแรกหลังร่วมลงนามอย่างเป็นทางการ คือการจัดประชุมวิชาการ Entrepreneurial Conference on Innovation for Smart Jewelry หรือ ECI for Smart Jewelry ระหว่างวันที่ 3-4 พฤศจิกายน 2563
ครับก็เป็นความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษานะครับกับทาง GIT ซึ่งเราเป็น หน่วยงานทางด้าน สนับสนุนอัญมณีของไทยนะครับ การร่วมมือครั้งนี้เนี่ย มันเป็น นิมิตหมายใหม่ที่ในวงการอัญมณีจะได้รับก็คือในเรื่องของการพัฒนาด้านบุคลากร การนำผลงานวิจัยมาใช้ร่วมกันนะครับ ซึ่ง วันนี้เนี่ยเมืองไทยเราเก่งมากในเรื่องของอัญมณี โดยเฉพาะพวกพลอยสีนะครับ เรียกว่าเราเป็นอันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ งานวิจัยหลายอย่างเนี่ยทางภาคมหาลัยก็มีการทำอยู่ขณะเดียวกันของ GIT เองเราก็จะมีอยู่นะ ถ้าสองหน่วยงานเนี่ยเรามา combine ร่วมกัน แล้วเราก็นำผลงานวิจัยต่างๆเนี่ยมาเผยแพร่มาพัฒนาอุตสาหกรรมเนี่ยมันก็คงเป็นประโยชน์อย่างมหาศาลกับอุตสาหกรรมไทย แล้วก็คงความเป็นหนึ่งต่อไปได้ครับ
แล้วหลังจากนี้ทาง GIT เนี่ยค่ะหลังจาก การจัดงานครั้งนี้ก็คือว่าจะมีทิศทางยังไงในการผลักดันผู้ประกอบการเข้าสู่ Smart Jewelry เนี่ยค่ะ
ครับ อย่างที่บอกเรามีโครงการเรื่องของตัวเราเรียกว่า Beyond Jewelry นะครับก็คือ Smart Jewelry นี่แหละ เราโคกับทางสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะครับ โดยการที่พัฒนา ตัว ตอนนี้คือที่ทำออกมาเป็นเครื่องดูดฝุ่นเครื่องดักฝุ่นนะฮะเครื่องทำลายตัว PM 2.5 นะครับแล้วก็ร่วมกับทางออกแบบที่อยู่ในสังกัดของ GIT พัฒนาชิ้นงานขึ้นมาเป็นทั้งอุปกรณ์ เป็นสร้อยนะครับเป็นข้อมือต่างๆเนี่ยเพื่อที่จะใช้ใน area รัศมี 1 เมตรรอบตัวนะครับซึ่งเรา test เรียบร้อยแล้วตัวนี้เนี่ยมี มีคุณภาพของมันเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ใน ลักษณะที่ ยิงอนุภาคออกมาเนี่ยสามารถที่จะทำลายตัว PM 2.5 ได้ในรัศมีรอบตัวได้นะครับ อีกอันนึงคือเราทำในเรื่องของแหวนกันนิ้วล็อก กับตัวที่ช่วยพยุงการเดินนะครับ ที่นักกีฬาในต่างประเทศเขาใช้กันอยู่ แต่ว่ามันจะเป็นรูปไฟเบอร์ที่แข็งๆทื่อๆนะฮะเราก็ร่วมกับนักออกแบบในการที่จะปรับตัวนี้ขึ้นมาให้มัน ใช้ในชีวิตประจำวันหรือใช้เป็นแฟชั่นได้นะครับ พวกนี้เนี่ยจะเปิดตัวในเดือนหน้า นะครับ อันนี้เป็น part หนึ่ง แล้วก็ทางมศวเองเท่าที่ทราบก็จะมีเรื่องของตัวทำ smart jewelry หลายโครงการเหมือนกัน อย่างที่เมื่อกี้อาจารย์เขาบอกนะฮะอาจารย์ไข่บอกมีเรื่องของ gasket ต่างๆที่จะมา apply เข้าด้วยกัน
ค่ะถามในส่วนของมศวบ้างค่ะมีส่วนช่วยสนับสนุนผลักดันยังไงบ้างคะเกี่ยวกับงานนี้
คือมศวของเราเนี่ยนะครับเราก็จะมีการทำ research นะครับเรามีนิสิตที่มีความสามารถในเรื่องของการทำ research ร่วมกับอาจารย์นะครับแล้วก็ร่วมกับภาคธุรกิจภาคอุตสาหกรรมนะครับในการจัดทำเรื่องเกี่ยวกับการวิจัยในโมเดลต่างๆที่ทางภาคอุตสาหกรรมต้องการแล้วก็ประชาชนที่มีความต้องการที่จะอยากใส่จิวเวลรี่ที่มีความเก๋มีความทันสมัยแต่สามารถที่จะป้องกันสุขภาพและอนามัยของตัวเองได้นะครับอันนี้เนี่ยมศวเราจะมีสถานที่ให้รวมถึงเรื่องของการจัดหลักสูตรที่ให้สอดคล้องกับสิ่งที่ ภาคอุตสาหกรรมต้องการนะครับโดยที่มีการศึกษาในเรื่องของนิสิตไปฝึกงานหรือไปร่วมงานกับทางภาคอุตสาหกรรมนะครับต่อไปภาคอุตสาหกรรมก็จะมีคนที่เมื่อจบไปแล้วสามารถทำงานได้เลยโดยไม่ต้องไปฝึกงานอีกแล้วนะครับเพราะว่าเป็นวิธีทางสหกิจศึกษานะครับนอกจากนั้นเราก็ยังได้เตรียมนิสิตของเราเนี่ยนะครับให้เป็นผู้ประกอบการนะครับเป็น entrepreneur รุ่นใหม่นะครับที่จะมีความรู้ความสามารถไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ในเรื่องของภาคดิจิทัลในเรื่องของการค้าออนไลน์หรือในเรื่องของการทำธุรกิจต่างๆนะครับอันนี้เราก็จะปูพื้นไว้ให้ซึ่งนิสิตของเราเนี่ยก็สามารถช่วยในภาคอุตสาหกรรมได้เมื่อที่จบออกมาแล้วนะครับ
ค่ะในส่วนของงานการจัดงานนะคะ ECI เนี่ยค่ะมันจะมีความน่าสนใจยังไงบ้างคะในครั้งนี้
ค่ะ ในงาน ECI นะคะหรือ Entrepreneurial Conference on Innovation นะคะ for Smart Jewelry นะคะก็คือการจัดงานครั้งนี้เป็นเรียกได้ว่าเป็นงาน Kick Off ของการจัดในการรวมตัวของผู้ประกอบการทางด้านเครื่องประดับนะคะกับผู้ประกอบการในส่วนของอิเล็กทรอนิกส์นะคะซึ่งเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นโครงการที่เปิดขึ้นมาเพื่อเปิดโลกทัศน์อุตสาหกรรมจิวเวลรี่ไทยนะคะให้ขับเคลื่อนในรูปแบบที่ shift ไปในของอุตสาหกรรม อิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะคะแล้วก็จะเห็นความเชื่อมต่อการก้าวข้ามของอุตสาหกรรม2อุตสาหกรรมนะคะซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่ 3-4 พฤศจิกายนนี้นะคะร่วมกันกับงาน Bangkok Gems เป็น Virtual Fair นะคะค่ะ
ค่ะโดยส่วนตัวแล้วคืออยากจะเห็นภาพรวมของงานออกมาในทิศทางไหนบ้างคะหลังจากนี้
เราน่าจะเห็นภาพรวมของธุรกิจที่ขับเคลื่อน เครื่องประดับ for Smart Jewelry ได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ เพราะว่าณวันนี้เนี่ยอย่างที่ทุกคนทราบดีว่าในยุคโควิดนะคะก็การจับจ่ายใช้สอยก็เป็นไปอย่างน้อยลง แต่ว่าใน segment ของเครื่องประดับทางด้าน Fine Jewelry เนี่ยอาจจะ drop ลง แต่ว่าจริงๆว่าในส่วนของ Fashion Jewelry เนี่ยเขาทำนายไว้ว่าจะขยายตัวเพิ่มขึ้น 2 เท่านะคะในปี 2027 นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังมีตลาดอีกเยอะมากมายนะคะของ Smart Jewelry ที่จะเข้าไปแทรกตลาดตรงนี้เป็นโอกาสของผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมเลยค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมาก